สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ PES สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Channel yespes2020 นะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการอัปเดตกันแบบคร่าวๆ ไวๆ นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเวลา PES เขาจะขึ้นภาคใหม่เนี่ยเขาก็จะชอบมีของมาแจก ซึ่งสำหรับภาคนี้ครับ เราจะได้ตำนานทอง 1 ตัวถ้วนด้วยกันฮะ โดยโคนามิเขาจะส่งมาให้ในวันพฤหัสบดีนี้นะครับ หลังจากเปิดเซิร์ฟ โดยตำนานทั้ง 15 คนก็จะมีมาราโดน่า ซิโก้ แบ็คเคนบาวเวอร์ เนตเวด ตอตติ หลุยฟิโก้ มาลดินี โรเบโต คาร์ลอส ชาบี้ พอลสโค ปีเตอร์เช็ค ฮิเดโตชิ นากาตะ ไคลเวิร์ด โซแคมเบล และก็ฟานเดอร์ฟาร์ดครับ สำหรับตำนานพวกนี้ก็เป็นตำนานที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพบจากการเปิดแพ็ค Box Draw เนี่ยแหละฮะ ถ้าหากเพื่อนๆเป็นแฟนพันธุ์แท้ Box Draw ตำนานทองครับ มีกี่แพ็คมาเปิดหมดเปิดหมดก็อาจจะไม่รู้สึกตื่นเต้นกับแพ็คนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสซ้ำสูงมากๆ ก็ขอให้เปิดได้ตัวที่ไม่ซ้ำแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ